กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาพอไงแหลกสองจิววันนาเด้อพี่น้องจ้าบรรยากาศยามเช้าๆพอดีแดดส่องพี่น้องเอ้ย แดดส่องใส่อันหมักถั่วดินแดดส่องใส่หมักกะโพดใส่ผักใส่หญ้าพี่น้องงามงามเขียวอุ้มทุ่มผักก็ได้ นี่พี่น้องจ้า เดี๋ยวสจิวถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้านี่งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย งามงามพี่น้องสจิวไปลงตลาดนั่น หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกตกใส่ใบอันนี้ มีแต่น้ำหมอก เม็ดน้ำหมอกพี่น้อง ผักเทียมอันนี้นะ พอวันใหม่โฮดบ่ งามงาม ผักกาดซ้อมก็ออกซ้อมหลายแหละพี่น้องเอ้ย เจ้าชื่อเก็บมาลวกกิน <coughs> ผักกาดซ้อม อันนั้นแม่ควรสั่งหมักถั่วสจิวออกมาหน้าแล้วก็สิลงไปเก็บหมักถั่วพี่น้องเอ้ย ออกมาหน้าเอาเกิบมาส่งพอวันใหม่ เพิ่นไม่ได้ข่าวบ้านเพิ่นเลยบอกให้เอาเกิบมาให้ นี่พี่น้องผักกาดซ้อมงามๆ ปกติสจิวลงตลาดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ซ้อมมันยาวแล้วบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่บุญบ้านมาแล้วก็บ่ลงตลาดเลย มีแต่งานดองพี่น้องจ๊ะ ไผก็บ่อันบ่ลงกินของตลาดไผก็กินอยู่เฮือนดอง เขาจึงสิเก็บมาลวกพี่น้อง อื้อผักกาดปลอดสารพี่น้องเอ้ยปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมีนี่ อ่อนๆอ้วๆงามๆเลยพี่น้องเบิ่งนี่ <coughs> เก็บเมื่อขัวกินเก็บเมื่อลวกกินกับแจ่ว แซ่บพี่น้อยผักปลอดสาร สวยๆเลยแดดส่องงามขนาด ทุ่งนาสีทอง สวยๆงามๆอันนั้นผักกาดหิน ซอมันยาวมันก็สิแก่ได้พี่น้องเอ้ยคันเฮาเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆมันก็สิออกแหนงตลอด นี่ ใครก็กินอยู่เฮือนดองกินอยู่เฮือนดองก็เริ่มไปลงไปขายพี่น้องจ๊ะ ดองหลาย ผักกาดซ้อมมาลวกกินกับแจ่วจ้าบ่อยากกินซีนพี่น้องเอ้ยกินแต่ซีน ตั้งแต่มื้อบุญมาแล้วก็งานดองต่อต่อเลยบาทนี่ ผักขมก็สมงามแต่อันนี้ ผักขมเพิ่นปลูกได้อันนี้ฮะ คือขึ้นคือเป็นกกเดียวนี่นะพี่น้อง เคยโตได้นี่ปลูกผักขมนี่ ผักสลัดก็พอกินแหละนะเฮ้ย หดน้ำสิละลายเนี่ยเด้อผักสลัดนะ สลัดก็พอกินแล้ว ผักกาด อันนี้มันพี่น้องมันแก้ว เขาจิไปเบิ่งหมักถั่วกันเด้อ แล้วก็ซื้อซิมเมื่อเก็บหมักถั่วอยู่บ้านได้ป่ะนี่ฮะ ลงของสวยเลย ไปอีตู่กับบริตัดยังกับบริตัดพี่น้องเอ้ยตัดไปขาย เออเบิ่งหมักถั่วกันเด้อ หมักถั่วนี่ก็ใหญ่หาวน้ำพี่น้องเอ้ยบ่มีใครมาเก็บ น่ะพี่น้อง พอเก็บเบิดเลย เก็บหมักถั่วอันนี้ใส่น้ำ โม่ควันโทรมาสั่งหมักถั่ว เดี๋ยวสิลงไปเก็บให้เพิ่นอยู่ของแล้วจะสิเก็บหมักถั่วตัวนี้ใส่น้ำ มันใหญ่เลยพี่น้อง บ่ได้เอาถุงยางมาซ้ำ เก็บหมักถั่วก็ได้ เป็นงอเป็นงอกพี่น้องเอ้ยเป็นเพียเป็นเพอ นะคะบริสียมสียา แก่ไป ปลูกธรรมชาติ เป็นงอเป็นงองเบิด หมักถั่วก็ได้ ตัวนี้จนเออ ตัวนี้จนเถา เป็นเพี้ยกับปะนั่น พี่น้องเบิ่งเป็นเพี้ย เพี้ยกิน ถั่วธรรมชาติปลูกธรรมชาติเลย อืมเขาตาเพี้ยเขาตา กระเด็นเขาตา โอ้ย โอ้ย กระเด็นเขาตา เอาหมกถั่วก็ได้ มันเด็ดยากเลยพี่น้องว่ามันหยาบก้านมันนะบ่คือหมกถั่วคอง ถั่วยาวอ่ะนี่พี่น้อง ถั่วยาว เก็บเมื่อปนน้ำ อันนี้ก็จะเห็ดกรรมห้าพันเหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็จะทำกรรมหาพันเหมือนกันนะพี่น้องจ๋านี่สวยๆจ้ะ แดดกำลังส่องพี่น้องเอ้ย งามๆเลย หมกถั่วกับเพี้ยกิน เพี้ยเขา ตัวเป็นก้อนนะจนเถาพี่น้องจ้านี่นะ หรือว่ายังไงอยู่บ่เอ้ยยังไงอยู่ สวยงามงาม ถั่วยาวถั่วฟักยาว มันบ่ค่อยขึ้นข้างเด้อเป็นยังคือบ่ขึ้นข้างวะ ถ้าบ่ขึ้นข้างแล้วก็มันงอมันงอกเลยพี่น้องจ้า เป็นหมากงอหมากงอก อีก อะไรใหญ่ค่ะ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นสาบของ ทางนี้ผัดแล้วนี่ผัดบดได้เป็นเพียเด้อพี่น้องหมักถั่วเป็นเพีย เป็นเพลียเป็นเพลีย เพียกินหัว เพียกินหัวมันเบิดแล้ว เนี่ยเบิ่งกว่า เฮ้ยเพีย เพียกับเพียแท้ๆน้อย นี่กว่าเป็นงอกเป็นงองเอ้ย เป็นเพี้ยเป็นเพลยเพี้ยเต็มเลย อันนี้ก็งอกละแง่งละง่องอยู่ เพี้ยกินหัวมัน บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย เป็นงอเป็นงอสจิ้วก็สิเลือกหมากงามมันหมัดจักสิได้อัน จักหมัดตัวนี้นะแล้วก็สิลงเก็บอยู่คลองน้ำพี่น้องเอ้ย เสียดายมันได้สะน่ะมักเล่นกำลังเป็นดอก เบิ่งมักเล่นก่อน เด้อเนาะ กำลังออกดอก นี่ กำลังออกดอก สามจากต้นสามสี่ต้นนี่แหละพี่น้องมักเล่นเฮา เกลือเครือ เพียเต็มมือสจิ๋ว เพียลายอีหลี หาแนวมาใส่ก่อนพี่น้อง มักถั่ว สจิ๋วบ่ได้ทงยางมากๆซ้ำ ถั่วงามๆเด้อพี่น้องงามเพียเต็มเลยนี่ เพียลาย เสียหาทงยางลงมาใส่ เพียเขาเต็มเล็บ หมักบวบอันนี้นะพี่น้องกำลังขึ้นเครืออยู่เด้ หมักบวบเคยโต ผักกระซ้อมเอาเมื่อหนึ่งเมื่อลวกกินกับป่น กินกับแจ่วก็อร่อยเหมือนกันนะ จะสิไปหาทงยางมาใส่บัดนี้ นี่พี่น้อง สิลงเก็บบักถั่วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผักสวนผักงามๆเลย จีสิไปถ่ายมะกะโพดให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อสวยเลย สวยแล้วยังไม่ลงคลองให้พี่น้องเอ้ย นั่นนี่แล้วคันจะออกมาหน้านะเจ้าจิ้วนะ สะอ้อนพี่น้องธรรมชาติเลย ข้าวโพดกาแมงกัดพี่น้องเอ้ยเพียกัด เจ็บตาเด้เพียขาตา นี่นะ กัดเอาเรียร้อนพี่น้องเบิ่งซอยกันนี่ นี่ของไผ่ปลูกก็เป็นของลุงเตี้ยก็เป็นคือกัน เนี่ยของลุงเตี้ยก็เป็นแต่ของลุงเตี้ยนิบหมากอะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเมืองเขาที่จะไปถ่ายให้เบิ่ง นิบพักแล้วสิพ่อคล้ายแล้วของลุงเตี้ยนะทางอัน ทางเขามานาสจิวนะเดี๋ยวจะมือสจิวสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สวนข้าวโพดของเรานะคะ นี่ ข้างนั้นเป็นถั่วดินเด้อจ้าสาวจิ๋วบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งเด้อพี่ พี่น้องเอ้ยสาวจิ๋วฟ้าวไปเก็บบักถั่วอยู่ริมโขงนะจ้าเดี๋ยวสาวจิ๋วไปถ่ายบรรยากาศริมโขงให้เบิ่งอีกรอบเด้อพี่น้องจ้า จะที่เขาเมื่ออะไรเด้อจ้าโอเคเด้อพี่น้องจ้า มาวันนี้สาวจิ๋วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋วให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องบ๊ายบายจ้า